Rogers E20 Mark II
ครับ
Action
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงแอมป์นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อชั้นนำจากประเทศอังกฤษเลยนะครับ ถือว่าเป็นแอมป์น้ำดีเลยนะครับ ก็คือแอมป์ยี่ห้อ Rogers นะครับ ก็คือปัจจุบันแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลการจูนเสียง การออกแบบวงจร พัฒนาวงจรจากคุณแอนดี้วิทเทิลนะครับ เจ้าเดิมนะครับ ซึ่งผมถือว่าที่ผมนำเข้าแบรนด์นี้มานะครับ เพราะว่าผมชอบแนวคิดของคุณแอนดี้เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ เพราะว่าหน้าตาอาจจะขี้เหร่หน่อยนะครับ
แล้วทำไมต้องขี้เหร่ด้วยอ่ะ
เพราะว่าคุณแอนดี้วิทเทิลอ่ะตอนคุยกันหลังไมค์ครับเขาก็บอกว่าเขาต้องการให้หน้าตายังคงรูปลักษณ์เหมือนโรเจอร์ในสมัยก่อนก็คือตัวแรก
อือฮึ อ่า
แต่ว่าเขาจะพัฒนามาให้มีความแน่นหนาคงทนมากขึ้น แล้วก็ใช้วัสดุที่ดีขึ้นครับ
ครับ
ครับผม
แล้วเหมาะกับการใช้ในรูปแบบไหนมากที่สุดครับ ที่เขาออกแบบมา
ถ้าที่เขาออกแบบมานะครับ คุณแอนดี้วิทเทิลก็คือเอาง่ายๆเลยครับเขาเป็นผู้พัฒนาอยู่เบื้องหลังเป็นทีมงานวิศวกรของ Audio Note UK นะครับมาก่อนนะฮะซึ่งเป็นผู้ออกแบบเบื้องหลังผู้ออกแบบแอมป์และก็ลำโพงให้ Audio Note UK นะฮะทีเนี้ยเขาก็มาพัฒนาแอมป์โรเจอร์ที่เขาเป็นเจ้าของอยู่ณตอนนี้นะฮะซึ่งง่ายๆเลยครับหม้อแปลงทั้งหมดของ Rogers Integrate Amp ตัวนี้นะครับก็คือออกแบบพิเศษจาก Audio Note UK เลย แล้วก็มีขนาดไซส์ใหญ่กว่ารุ่นเก่าค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ
ก็คือหลักๆแล้วพิมพ์เขียวหรือว่าสูตรก็มาจาก
ยังอิงจากตัวเก่าใช่ครับ
ดั้งเดิม แต่ว่ามาพัฒ
ใช่ครับ
นาตรงนี้พัฒนาจุดไหนบ้างครับ
พัฒนาก็ตั้งแต่อุปกรณ์ภายในทุกตัวเลยทั้งตัว R ตัว C แม้แต่สายไฟ wiring ภายในก็พัฒนา แล้วก็หลอดทุกอย่างสั่งผลิตจากรัสเซียแล้วก็ตีตราเป็นโรเจอร์
อือฮึ อ๋อนี่คือเป็นแอมหลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วใช้หลอดเบอร์อะไรครับตรงนี้
หลอดถ้าเป็นภาค pre นะครับก็ใช้ 12 AX7 นะครับ คือใช้หลอดเดียว เพราะว่าหลอดเบอร์ 12 AX7 เขามีความสามารถคือให้เสียงสเตอริโอที่ดีมาก
ครับ อ่า
แล้วก็หลอด drive นะครับก็เป็นหลอด 6SN7 ซึ่งเป็นหลอดที่โรเจอร์สั่งผลิตพิเศษเหมือนกัน แล้วก็ 6L6 ครับ
อ่า
อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับทำไมต้องเป็นหลอด 6L6 นะฮะ เพราะว่าหลอด
อ่า
6L6 เนี่ยเขาจะให้อารมณ์เหมือนเพลงในยุคฟังเทป reel หรือว่าฟังแผ่นเสียงเลย อันนี้ก็ตีตาโรเจอร์เหมือนกันครับ
อ๋อ
ผลิตรัสเซีย
โอเคครับแล้วนี่เห็นลำโพงฮาเบตทำไมต้องเป็นฮาเบตด้วย
ครับผม ทำไมไม่ตั้งโรเจอร์ใช่ไหม
ใช่
เพราะโรเจอร์มันใช้ดีอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> เราไม่จำเป็นครับ เพราะว่าผมมีหลายยี่ห้อนะครับ ทั้งไดนาวทั้ง ATC ทั้ง Harbeth อย่างเงี้ยฟังกับ
อ่า
Rogers ผมการันตีเลยครับ ถ้า พี่ๆมีลำโพงไม่ว่าจะเป็น3/5หรือ5/9นะครับ ผมแนะนำไอ้ตัวนี้ match มากครับ คือพี่ฟังแล้วพี่จะ แทบไม่ต้องจับผิดอะไรเลยนะครับ คือฟังแล้วจบเลย คือฟังแล้วเราไม่ต้องนั่งจับผิดแล้ว
อ่า
คือฟังแล้วมันดีเลย ทุกย่านเสียงเราไม่ต้องมานั่งจับผิดทุ้มกลางแหลม คือมันจะ match มามากเลย
อืม
แต่พอผมมาฟังกับ Harbeth เนี่ยมันก็ฟังดี
ก็คือ
ครับผม
จะบอกว่าถ้าเป็นตระกูล BBC เนี่ย มันค่อนข้างจะ match เลยใช่ไหมเพราะว่าโรเจอร์ก็ก่อกำเนิดมาจาก
ใช่ครับ
BBC
ใช่ครับ และที่สำคัญคือคุณแอนดี้เขามีความรู้และก็การจูนเสียง
อ่า
ผมถือว่าเขาเก่งมากนะ
ครับ
ในเรื่องการจูนเสียงอ่ะ คนทำแอมเก่งยังไม่สำคัญถ้าคนจูนเสียงเก่งนะ
อ่า
แอมตัวละ200,000กว่าบาทเนี่ยฮะ
ครับ
ตัว200,000กว่าบาท ถ้ายังใช้หน้าตาแบบเดิม และถ้าเสียงยังไม่ high-end นะครับ ใครจะมาซื้อครับ
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเขาอยู่ในตลาดที่ระดับ
ใช่ครับ เพราะว่า
high-end
Rogers ปัจจุบันที่ตั้งแต่คุณแอนดี้มาทำเนี่ยเขาทำ Rogers เป็นในระดับ high-end เลยเขาไม่มีแนวโน้มที่จะทำระดับ
ครับ
mid-end เลย
อ่าฮะ
เขาจะพัฒนาต่อยอดจากตัวเดิมมาเลยครับสำหรับพี่ๆที่เคยฟัง Rogers ลำโพงรุ่นเก่าๆนะครับ สามารถเอามาเทียบได้เลย ความแตกต่างค่อนข้างเยอะครับ
ก็ถือว่าเขากล้าใช้ชื่อ Rogers เนี่ยค้ำเลยว่าเอาแบรนด์นี้ค้ำว่าของต้องคุณภาพดีแน่นอนเพราะต้นกำเนิดมาจากมาตรฐานของ
ใช่ครับใช่ครับ
BBC ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าพี่ๆสนใจอยากจะรับชมรับฟัง ต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้ารับชมรับฟังก็ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับตามเบอร์ด้านล่างนะฮะ
อ่าฮะ ครับผม
ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงพี่อาจจะใช้ลำโพงยี่ห้ออื่นก็ได้ ผมก็จะดูความ matching ให้ครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าพี่เอาไปแล้วพี่อาจจะไม่ถูกใจก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างว่าแหละครับว่าแอมกับลำโพงอ่ะมันต้องหา matching เราต้องเนี่ยผมเลยต้องมีลำโพงหลายแบรนด์ไว้ที่ให้ทดสอบนะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาต กลับมาที่สเปคเรื่องกำลังขับกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็มี input อะไรตรงไหนบ้าง
สเปคนะครับก็ง่ายๆเลยฮะก็สเปค วัตต์น้อยมากนะครับก็คือแค่
ฮะ
18 วัตต์เองแต่ว่าจุดเด่นมันก็คือ
อ๋อ
ทำงานในโหมด Class A ตลอดเวลานะครับก็คือเป็น
ครับ
Pure Class A เลยทีเนี้ยถ้าเราเทียบกับแอมตัวอื่นนะครับ
อ่า
ถ้าเทียบกับ Solid State หรือว่าแอมหลอดตัวอื่น ผมฟังแล้วผมว่าคูณ4ไปเลยครับเรื่องพละกำลัง
ครับ
ครับผมเพราะว่าเราขับ Harbeth อย่างนี้เขาขับได้สบายเลยฮะ
ก็ถือว่าขับ อ่า อย่าง Rogers 15 โอห์มก็ขับได้สบายสบายใช่ไหม
อันนั้นก็ทำมา match อยู่แล้ว
ก็คือไม่ต้องพูดถึงว่า
ใช่
เรื่องโรเจอร์และเรา
อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงลำโพง Rogers แล้ว
ก็คือแบบ คือดีไซน์มาให้ perfect อยู่แล้วแต่คือมาพูดถึงว่ากับลำโพงอื่นๆก็ถือว่าใช้งานได้แล้วถ้านอกเหนือจากวางหิ้งอ่ะถ้าเป็นพวกตั้งพื้น
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ก็ยังไหวไหมครับ
ตั้งพื้นถ้าแนะนำก็ Living Voice
ครับ
หรือว่า Pro X นี่แจ่มเลย
อ่า
Pro X นี่แจ่มเลยฮะถ้าที่ผมฟังแนวเสียงมานะครับผม
ครับ แล้ว Input นะครับมี Input แบบไหนบ้างปุ่ม
Input ก็แน่นอนครับก็เป็นลาย1ลาย2ลาย3ลาย4อย่างเงี้ยครับก็ธรรมดาแล้วก็มีภาค pre out อันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอคุณแอนดี้มาพิเศษนะครับ
ครับ
ก็คือขอภาค pre out มาเพื่อลูกค้า มี power อยู่แล้วครับก็สามารถใช้ตัวนี้เป็น pre ได้แล้วก็ได้แนวเสียงจากตัวนี้ไป
อ๋อ
แล้วก็มี
ครับ
option สำหรับลูกค้าที่ชอบ option ที่มีเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยนะครับ ก็เป็นภาค phono ตรงนี้เราเลือก
อ่า
option ได้
ครับ
เพราะว่า option นี้เขาใช้หลอด 12X 7 2 หลอดเลย
แล้วภาค phono เป็น MM หรือ MC อ๋อครับ
เป็น MM ฮะ ถ้าพี่ๆใช้หัว MM หรือว่า MI เนี่ยครับสามารถใช้ได้เลยครับผม
MI อ่าฮะ โอเคครับ แล้วแนวเสียงเป็นยังไงบ้างครับ
แนวเสียงนะครับ เท่าที่ผมฟังมานะครับ ก็ อารมณ์แนวเดียวกับเทป reel หรือว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเลย
อ่าฮะ
เสียงจะมีเนื้อแนวอนาล็อกเลย
ครับ
ผมเข้าใจเลยว่าคุณแอนดี้เนี่ยเขาพยายามทำมาให้มันเป็นเหมือนแอมป์หลอดดั้งเดิมจากอังกฤษจริงๆนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ครับผม
แล้วจะฝากอะไรไว้ไหมครับสุดท้ายนี้
ก็ขอฝากพี่ๆนะครับ ก็ สอบถามโรเจอร์หรือว่าอะไรนะครับก็สอบถามผมได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมก็มีลำโพงหลายยี่ห้อนะครับ
อ่า
ในการจับ matching อะพี่โทรมาปรึกษาได้โดยไม่ต้องซื้อ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องซื้อของจากผมก็ได้นะฮะ
ครับ
ก็คือสามารถปรึกษาได้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ แต่ว่า ผมมีลูกค้ามา turn สินค้าเดือน ต่อปีนะครับ ผมว่าหลายร้อยคู่นะครับลำโพงที่ผ่านหูผมมานะฮะ
อ่าฮะ
ผมก็อาจจะแนะนำได้เลยนะครับอาจจะตรงแนวพี่อาจจะโดนใจพี่ก็ได้นะครับ
ครับ ก็ให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนว่าปกติใช้ชุดไหนอยู่ก็ลองมาปรึกษาดูว่ามันจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
matching กันไหมถ้า
เพราะว่าถ้าผมขายไปแล้วพี่ไม่ชอบเงี้ย
อ่า
มันก็เสียผมอีก
ครับ <laughs> โอเคครับก็
จริงๆมันมีอีกอย่างนะที่นั่งฟังไอ้ เสี่ยเอ็มนะ พูด Transformer <coughs> ถ้าใช้รูปแบบเดิมต่อให้ ตัวหลอดอะ ใช้เบอร์ดีขนาดไหนมันก็ยังให้เสียงคล้ายตัวเดิมอยู่แต่
อ่าฮะ
ใช่
ถ้า เปลี่ยนปั๊บทำให้ดีขึ้นยังไงเสียงก็แตกต่าง
ใช่แอมหลอดผมบอกเลยนะฮะตั้งแต่ผมเล่นแอมหลอดมานะครับตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ
1,000,000% อืม
ครับ
หลอดดียังไม่สู้หม้อแปลงดีครับบอกเลยครับผมบอกนะตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ จริง
อ่าฮะ
ต่อให้พี่ใช้หลอด
เสียงจริง
4หลอด100,000ผมบอกตีว่า100,000เลยนะครับ4หลอดพี่ซื้อจากเมืองนอกมาเลย100,000หลอดนอสนะฮะ มันก็ยังอั้นอยู่ครับมันอยู่ที่หม้อแปลง
ใช่หม้อแปลง
เพราะว่ากำลังไฟมาไม่ถึง
มันอยู่หม้อแปลงนี่บอกหมดเลยค่า bandwidth บุคลิกเสียง
ทุกอย่าง
บอกหมดเลยหลอดเป็นแค่ตัวแสดง
อืม
โอเคครับฝากคุณเอ็มส่งท้ายคลิปนี้ด้วยครับ
ครับ
ผมก็ตอนนี้ก็ทำมาหลายคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ผมก็คนความรู้น้อยครับแต่ว่าผมก็เสียตังค์เล่นมาเองทั้งหมดนะฮะก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับติดตามคนเล็กๆคนนี้นะครับผมสวัสดีครับ
Now I may be drowned in the ocean. I may be killed by the cannonball. But let me tell you about it. Yes, a woman was the cause of it all. Let it go, let it go, God bless her. Yeah, wherever this world she might be, she can search, search this wide world over.
Yesterday, lost my lover, never had it so good. Now you've gone and left me. I've been alone all night long. And this morning, I find myself waiting for you. I want you to tell me, baby, why you left me. Oh, for so long I was so afraid inside to open up and let love have a chance. And then you appeared and you knocked down my defense.
It touched my soul and reached inside and changed my world with your love.